This audio made by 170_0.
พูดไม่ฟังเลยนะ ไม่น่ารักนะคะฮะ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
เดี๋ยวจะโดนโป่ง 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 เดี๋ยวจะโดนโป่งเดี๋ยวจะโดนถ้าเป็นเด็กดื้อเดี๋ยวจะโดนพูดแล้วไม่ค่อยฟังคุณก็ระวังจะโดนโป้งพูดแล้วไม่ค่อยทำคุณก็ระวังจะโดนโป้งทำมาเป็น ทำมาเป็นเฮ้ไอ้พวกเด็กดื้อมันต้องจับมาลงโทษอะบอกไว้พูดดีๆไงบอกให้ทำตัวดีๆไงเลยอยากโดนตีอยากโดนตีฮะตอนนี้คือกูร้อนมากๆเห็นแล้วก็อยากช้อนเข้าหน้าดูไม่เข้าท่าอยู่มากี่ปีแต่ความดีคุณมันน้อยมากๆได้ข่าวช่วงนี้ฮอต ไม่มีกี่คนในสต็อกอะยังมาตุกติกตุกติกตุกติกยังไม่หยุดยังไม่หยุดอีก
ดื้อต้องโดนอะไรคะ
เดี๋ยวจะโดนโป่ง